กระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ กระเป๋าสตางค์จะมีสีสันตามดวงชะตาวันเดือนปีเกิดของคุณ มาพร้อมกับเงินขวัญถุงที่มีเลขสามตัวท้ายเหมาะกับดวงชะตาของคุณ ให้คุณเป็นเจ้าของในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตรามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง หก ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หกราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเริ่มกันที่ราศีแรก นั่นก็คือชาวราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษนะคะ อาจจะได้ยินนะคะ หมอดูหลายๆท่านพูดว่าดวงคุณจะดีเขาพูดมาอาจจะสามเดือนมาแล้ว สองเดือนมาแล้ว แต่ชาวราศีเมษหลายคน ดวงยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องพูดได้เลยค่ะ ว่าชาวราศีเมษเนี่ยยังมีระยะเวลาที่ดวงจะดีในเรื่องการเงินเนี่ยยาวไปจนถึงตุลาคมปีนี้ ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีเมษต้องหมั่นทำบุญ รวมถึงนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดหมั่นนะคะ ที่จะจัดการรายรับรายจ่ายเรื่องการเงินให้ดีเพราะเชื่อเหลือเกินว่าโอกาสทองของคุณเนี่ยมาถึงแน่นอน ดังนั้นใครคิดที่จะเริ่มในเรื่องของการลงทุน เริ่มต้นในเรื่องของการหารายได้เพิ่ม สามารถที่จะเริ่มได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าดวงชะตาของคุณนั้นนะคะ อาจจะไม่ดีสุดในช่วงเดือนที่ผ่านมา หรือสองเดือนที่ผ่านมา แต่อาจารย์เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่านะคะ ก่อนเดือนตุลาคมชาวราศีเมษนั้นจะต้องได้เงินก้อนใหญ่รวมถึงจะสามารถที่จะผ่อนปรนนะคะ หรือลดภาระหนี้สินที่คุณนั้นแบกรับได้ เมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยหาเวลาค่ะ ไปท่องเที่ยวหรือไปสถานที่ที่เราไม่เคยไป เพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุไฟ และราหูที่สถิตในราศีเมษเนี่ยเป็นธาตุลม บางครั้งนะคะ ถ้าอยู่นิ่งๆอยู่กับที่เราก็จะตื้อๆ คิดไม่ออก คิดเลขไม่ออก คิดวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการเงินไม่ออกดังนั้นนะคะ ควรจะปรับเปลี่ยนบรรยากาศ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ปกติเสาร์อาทิตย์เราอยู่บ้าน วันเสาร์เราอาจจะครึ่งวันเช้าไปนั่งจิบกาแฟที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วไปเสี่ยงโชค ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่อยู่ค่ะ และชาวราศีเมษนะคะ อยากให้ทำบุญกระตุ้นโชคลาภนะ โดยเฉพาะการทำบุญนะคะ หยอดกล่องบริจาคค่ะที่วัดนะคะ โดยเฉพาะกล่องบริจาคนะคะ ที่อยู่กับองค์พระประธานค่ะ รวมถึงนะคะ การทำบุญเกี่ยวข้องนะคะ กับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การถวายน้ำดื่ม การที่เรานั้นทำสังฆทานที่มีน้ำด้วยนะคะ หรือใครใส่บาตรก็อย่าลืมใส่ขวดน้ำไปสักหนึ่งขวด อาจจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ น้ำผลไม้หรือน้ำสมุนไพรก็ได้ เพียงเท่านี้นะคะ ชาวราศีเมษก็จะมีการเงินและโชคลาภที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ราศีที่สองนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลต้องบอกเลยนะคะ ดวงเรื่องการเงินของคุณค่อนข้างเด่นชัดอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ชาวราศีตุลช่วงที่ผ่านมาติดที่ขี้เกรงอกเกรงใจ บางคนเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยอาจจะกำลังได้เงินก้อนมา แต่เราอาจจะยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอย่างเต็มที่ หรือมีความรู้สึกเกรงอกเกรงใจคนรอบข้าง การเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันก็เลยติดขัดตะขุกตะขัก กว่าจะได้เงินเนี่ยอาจจะต้องรอให้คุณเนี่ยกล้าพูดกล้าเจรจาก่อน มันก็เลยได้มาค่อนข้างยากค่ะ แต่ชาวราศีตุลนะคะ นอกจากที่จะต้องนะคะ พยายามมีความกล้าในเรื่องของการเอ่ยปาก การเซ็นสัญญาแล้ว คุณนั้นต้องมีความกล้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าให้เสี่ยงโชคเยอะแยะมากมาย สิบใบ ยี่สิบใบ ไม่ใช่ แต่การกล้าที่จะเสี่ยงโชคก็คือกล้าที่จะเชื่อลางสังหรณ์ตัวเอง เพราะว่าในช่วงนี้ลางสังหรณ์ของชาวราศีตุลแรงมากๆค่ะ อย่าไปบอกนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะไปเชื่อเลขเด่นเลขดัง คิดเลยค่ะ ถ้าตัวเองคิดว่าเรามั่นใจเลขไหนเล่นไปเลยค่ะ และคุณนั้นก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่ะด้านการทำบุญชาวราศีตุลนะคะ เน้นนะคะ การทำบุญให้กับบรรพบุรุษ คนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือการทำบุญโดยเฉพาะนะคะ การเดินทางไปวัดใกล้น้ำ หรือการทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับการหยอดกล่องบริจาค ที่เกี่ยวข้องกับค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้ค่ะ ราศีที่สามนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องการเงินที่ผ่านมาเสียเล็กเสียน้อยเสียจุบเสียจิบ การเงินนะคะปะติดปะต่อไม่ได้นะคะจ่ายตลอดเงินเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาปุ๊บก็มีรายจ่ายออกปั๊บนะคะแต่ในช่วงนี้ต้องพูดได้เลยชาวราศีพฤษภเปิดหูเปิดตาให้ดีค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะคะที่เป็นเกี่ยวกับผลประโยชน์ก็คือเงินนะคะที่เราอาจจะเป็นในเรื่องของค่านายหน้าหรือผลประโยชน์ที่ได้รับจากการค้าขายค่ะและสำหรับเรื่องโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเด่นไม่แพ้กันค่ะชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเกี่ยวข้องกับเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถรวมถึงนะคะที่ที่คุณอยู่ใครนะคะเสียเงินค่าซ่อมบ้านค่าซ่อมรถไปแล้วต้องพูดได้เลยว่าช่วงนี้สามารถนำเลขเหล่านั้นหรือเลขจำนวนเงินที่คุณเสียไปเสี่ยงโชคได้เลยค่ะการทำบุญกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะเน้นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับไฟค่ะการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายธูปถวายเทียนหรือการนำเงินไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะคะมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับนะคะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิโรคไตมูลนิธิโรคมะเร็งมูลนิธิโรคตับทำได้หมดเลยและอย่าลืมนะคะตั้งจิตอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ราศีที่สี่นะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นก็คือชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมชาวราศีธนูนะคะในเรื่องของการเงินต้องพูดได้เลยค่ะว่าไหลตามน้ำไปชาวราศีธนูนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินเก่ากลับมามีเกณฑ์ที่จะไปทวงถามเรื่องหนี้สินนะคะแล้วก็จะได้เงินก้อนกลับมาแต่ตอนนี้นะคะชาวราศีธนูต้องระวังสักนิดหนึ่งในเรื่องของนะคะการซ่อมแซมค่ะอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถเงินเหล่านี้นะคะก็อาจจะทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยหัวเสียเล็กน้อยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเสียไปก่อนค่ะแต่ในเรื่องโชคลาภต้องพูดได้เลยว่าได้มาแบบเต็มๆคุณมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคลาภเนี่ยเกี่ยวเนื่องจากบริวารโดยเฉพาะบริวารเพศชายหรือคนอายุน้อยกว่าเพศชายจะนำพาโชคลาภให้กับชาวราศีธนูในงวดนี้ด้วยค่ะและนะคะการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีธนูต้องบอกเลยค่ะว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะเน้นการทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับการใส่บาตรการทำสังฆทานการทานอาหารมังสวิรัติในวันเกิดหรือวันพระก็ได้ค่ะ ราศีที่ห้าที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ ต้องพูดได้เลยว่าการเงินนะคะ อาจจะหยิบจับไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมา แต่หลังจากช่วงนี้ไปการเงินนะคะ ที่เป็นเงินก้อนเงินที่รอคอย เงินที่คุณนั้นควรจะได้รับผลประโยชน์ต่างๆ กำลังจะเข้าที่เข้าทางและเข้ามือคุณค่ะ รวมถึงนะคะ การไปขอความช่วยเหลือ การไปขอเพิ่มวงเงินกับสถาบันทางการเงิน การที่คุณนั้นไปขอเครดิตต่างๆ ก็ผ่านฉลุยมีคนให้ความเมตตาค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเข้าๆออกๆเยอะ แต่ก็ยังพอเหลือเก็บได้ค่ะ และเรื่องโชคลาภชาวราศีมังกรต้องพูดได้เลย อยากได้โชคตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรค่ะ พระประธานในหิ้งพระห้องพระในบ้านของคุณเลย หรือถ้าใครไม่มีห้องพระหรือหิ้งพระ แล้วเราใส่สร้อยพระเอามือซ้ายกำที่สร้อยพระค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือที่อยู่กับตัวคุณดลบันดาลให้คุณมีโชคมีเงินนะคะ เพื่อนำไปต่อยอด และเพื่อให้คุณนั้นนะคะ มีความมั่นใจและฐานะทางการเงินกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นราศีใดไปไม่ได้นอกจากชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ชาวราศีกุมที่ผ่านมาค่อนข้างเครียดนะ หลายเดือนผ่านมาเนี่ย ถึงแม้ว่าการเงินจะไม่ได้ขาดมือมาก แต่ก็น้อยกว่าที่คุณเคยมี หรือที่คุณเคยได้รับ ดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าหลากหลายคนเนี่ยคงมองหาหนทาง คงคิดแผนสองแผนสามในการหาเงินอยู่แล้ว แต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยความสม่ำเสมอ และอาศัยนะคะ คนรอบข้างช่วยเหลือ ดังนั้นชาวราศีกุมนะคะ จะทำอะไรทำให้เด็ดขาดค่ะ ทำให้ชัดเจนนะคะ อย่าทำแบบกระปอกกระแปกนะคะ ทำแบบเล็กๆน้อยๆ ทำให้ใหญ่ ทำให้เต็มที่ ความสามารถมีอยู่แล้วนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งเหล่านี้จะนำพาการเงินของคุณให้ดีแน่นอน และในเรื่องของการเสี่ยงโชค ชาวราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะคะ เกี่ยวข้องกับความฝันค่ะ และการเสี่ยงโชคนะคะ ต้องพูดได้เลยว่าช่วงนี้ผู้หญิงจะนำพาโชคลาภไปซื้อหาลอตเตอรี่กับผู้หญิงจะช่วยให้ชาวราศีกุมนั้นมีโชค ส่วนเรื่องการทำบุญนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ก็ทำบุญนะคะ กับวัดที่เราเคยไป วัดที่เราเคยไปขอพรก็ได้ วัดที่เราชอบไปตอนที่เราเนี่ยรู้สึกว่าหมดแรงหรือรู้สึกว่าเครียดนะคะ ไปทำบุญวัดนั้น หรือไปทำบุญสถานที่นั้น ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะ ดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมในเรื่องการเงินและโชคลาภค่ะ และนี่ก็คือ หก ราศีค่ะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก หก ราศีที่เหลือนะคะ สามารถที่จะเลื่อนคลิปลงไปดูข้างล่างค่ะ รหัสเลขรหัสรวยสำหรับชาว สิบสอง ราศีในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้